สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Superbike ทุกๆท่านด้วยนะครับ และก็บรรดาสาวกที่ชื่นชอบรถแต่ง วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน TTSMotoRacing นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเป็นสาวก Yamaha ตัวจริงเลย เพราะว่าในร้านเนี่ยมีแต่ Yamaha ทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้เนี่ยเรามาดูรถอีกหนึ่งคันที่แต่งได้สุดจีมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งอะไรไปบ้าง เพราะว่ามันมีอะไร World Superbike แล้วก็อะไร MotoGP เนี่ยอยู่ในคันนี้ด้วย เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวรุ่นรถกันก่อนเลย เพราะว่าตัวรุ่นรถเองเนี่ยก็เป็นโมเดลที่พิเศษอยู่แล้วนะครับ นั่นคือ Yamaha YZF-R วัน เอ็ม ถือว่าเป็น Edition พิเศษที่มีของแต่งเนี่ยติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้นี่ไม่พอแน่นอนนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยก็ต้องมีการตกแต่งเพิ่มเติมอีก เรามาดูในส่วนของตัว fairing กันก่อนเลย คันนี้เป็นแบบ Full Fairing Carbon นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยทั้งคันเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยสวยงามแล้วก็ให้น้ำหนักเบา แล้วก็ยังคงมีการ wrap สติกเกอร์เนี่ยให้มันคงความเป็น อาร์ วัน เอ็ม อยู่ด้วย ยังมองว่าเป็นรถเดิมๆหน่อยนะ แต่อะไรเนี่ยไม่เดิมเลย พูดถึงในส่วนของระบบช่วงล่างที่เป็นจุดเด่นคันนี้เลยนะครับ ตัวโช้คอัพด้านหน้านะครับที่เป็น Öhlins เอฟ จี อาร์ ที่มี sub tank เนี่ยนะครับติดอยู่ที่กระบอกโช้คด้านหน้าด้วยนะครับทำให้ตัวโช้คอัพเนี่ยดูมีอะไรมากๆเลยนะครับและในส่วนของตัวระบบเบรกเนี่ยที่เป็น Caliper Brembo MotoGP เอาตรงๆนะไม่ค่อยเห็นมากหรอกในประเทศไทยเนี่ยมีคันนี้แหละครับที่ผมได้เห็นกับตาแล้วก็ดูแล้วมันสวยจริงๆและในส่วนของตัวจานเบรกที่เราเห็นกันดำๆทึบๆเนี่ยนะครับคือจานเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ถูกใช้ในสนามแข่ง MotoGP นะครับรวมไปถึงตัวปั๊มเบรกด้วยเรียกง่ายๆเลยนะครับว่าตัวช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยทั้งตัวโช้คอัพตัวคาลิเปอร์เบรกตัวจานเบรกเป็นช่วงหน้าจาก MotoGP ผมรู้สึกว่าแค่ชุดหน้าเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งล้านได้แล้ว คันนี้เนี่ยเรียกว่าสุดยอดจริงๆ เรามาดูในส่วนของตัวโช้คอัพด้านหลังโช้คอัพด้านหลังก็เป็น Öhlins เหมือนกันนะครับมี sub tank ในตัว ตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นมหานิยมเลยนะที่เราจะมองเห็นในรถแต่งหลายๆคันที่เลือกใช้เนี่ยนะครับและในส่วนของตัวปั๊มเบรกด้านหลังก็เป็นปั๊มเบรก Brembo นะครับผิวนิกเกิลนะก็ดูสวยงาม ดูแล้วมันดู match กับคาลิเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับดูแล้วมันเข้ากันจริงๆเลย เรามาดูต่อนะครับในส่วนของตัวเบรกกันบ้างนะครับในเมื่อเราพูดถึงในส่วนของปั๊มเบรกด้านล่างไปแล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนของกระทุ้งเบรกปั๊มด้านบนกันบ้างปั๊มเบรกด้านบนนะครับนั่นคือตัว Brembo Racing นะครับหรือที่เราเรียกกันน่ะก็คือตัว Brembo Rossi นั่นเองโลโก้แดงนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับในส่วนของฝั่งขวาเนี่ยนะครับก็เป็นมือคลัตช์นะครับ Brembo เหมือนกันตัวนี้ก็มีการดีไซน์ไปเลือกใช้ในส่วนของคลัตช์น้ำมันทำให้การบีบเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็นิ่มมากยิ่งขึ้น ถือว่าสุดยอดจริงๆเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Marchesini นะครับ เอ็ม เจ็ด Aluminium Forged Wheel ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นล้อ forged อลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบามากๆของ Marchesini นะครับแล้วก็มีการเลือกใช้สีนะครับเป็นสีน้ำเงินทำให้ดูเข้ากับตัวรถนะดูแล้วมันดูสวยงามแล้วก็ดูลงตัวด้วยในส่วนของด้านหลังนี่เราจะเห็นส่วนของตัว swing arm เป็น swing arm ที่ถูกใช้ใน World Superbike ก็ถูกติดตั้งลงไปในคันนี้ด้วยนะจากแบรนด์ Shooter เรียกว่าเป็น swing arm ซิ่งกับหัวเนี่ยตัวนี้นี่คือจะให้ feeling การ balance ของตัวรถเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของชุดด้านหลังเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนนั่นคือท่อไอเสียยังคงเป็นแบรนด์ Akrapovic นะครับเป็นแบบ full system เลยไทเทเนียมนะครับก็คือมีการเดินท่อไทเทเนียมเนี่ยมาตั้งแต่ฝาสูบนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นไทเทเนียมมาทั้งใบเลยรวมไปถึงตัวปลายเนี่ยนะครับก็เป็นไทเทเนียมจากแบรนด์ Akrapovic ดีไซน์สวยนะครับดูเข้ากันนะจากตัว อาร์วันเอ็ม คันนี้ ทางร้านยังมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างพวกตัวน็อตต่างๆ ระบบสายเบรกตัวน็อตนี่เลือกใช้เป็นแบบไทเทเนียมเป็นน็อตไทเทเนียมน้ำหนักเบา แล้วรวมไปถึงตัวสายเบรกเนี่ยนะครับที่เป็นข้อต่อปลดไวเนี่ยถูกติดตั้งเข้าไปกับคาลิเปอร์เนี่ยเป็นของ e a r Racing นะครับต้องบอกนะครับว่าคันนี้เนี่ยเก็บทุกจุดจริงๆนะเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าทำไงก็ได้ให้เนียบที่สุดนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยจะเอาไปจอดโชว์ไว้ที่บ้านด้วยสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่สามารถเอ่ยมูลค่าของแต่งทั้งหมดทั้งคันได้นะครับเอาตรงๆก็เทียบเป็นคร่าวๆไปนะครับชุดหน้า MotoGP นะครับชุดหลังเป็น World Superbike ลดราคาประมาณล้านหนึ่งนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเอาผมคิดว่าประมาณสักสองล้านนิดๆสามล้านก็น่าจะน่าจะพอหรือเปล่าหรืออาจจะมีมูลค่ามากกว่านั้นอันนี้แค่เป็นราคาประมาณการเท่านั้นนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็พาดูเจ้า Yamaha YZF-R วัน เอ็ม ก็เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะถือว่าเป็นรถแต่งที่เก็บรายละเอียดได้เนี้ยบจริงๆแล้วก็สุดจี๋มากๆนะคันนี้และสำหรับใครนะครับที่มีแหล่งข่าวหรือว่าแหล่งรถเนี่ยนะครับที่มีการแต่งรถสุดๆจัดๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถส่งมาให้เราได้นะครับเราก็จะไปตามถ่ายนะครับการแต่งทุกแบบทุกสไตล์นะที่เรียกได้ว่าคิดว่าแต่งแล้วสุดประเทศจริงๆนะส่งมาให้เราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแล้วก็มาแชร์ให้แฟนๆเนี่ยได้ดูนะครั้งนี้เนี่ยผมก็ต้องขอฝาก อาร์ วัน เอ็ม คันนี้ไว้ด้วย ครั้งต่อไปเราจะมีรถคันไหนเนี่ยติดตามมาได้เลย และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน TTSMotoRacing ด้วยสาวก Yamaha อยากแต่งอยาก Modify นะครับอยาก Setting รถไปที่ร้านนี้ได้เลยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ